สวัสดีค่ะ ช่องZAMA DE ZAMAนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีสักทีนะคะ ที่เราจะได้มาถ่าย Room tour Update นะคะ ว่าในปี 2021 เนี่ยเล็กได้จัดการอะไรมาบ้างนะคะจนห้องแบบเปลี่ยนมาระดับหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยในปี 2020 ปะที่ทำคลิปไป ก็คือจะมีแค่โต๊ะปะโต๊ะนี้ อันนี้ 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 อันนี้ตู้ยังไม่มีด้วยซ้ำมีนี่ นี่ นี่ สามอย่าง แล้วก็อันนั้นด้วยมั้ง แค่แบบแค่เล็กๆ แค่แบบเป็นซุ้มๆเดียว แล้วคราวนี้ก็คือได้มีนั่นนี่เพิ่มมานะคะ โต๊ะคอมก็คือเปลี่ยนไปนิดนึงชุดนี้ก็คือเปลี่ยนไปนะคะ เตียงก็เปลี่ยนผ้าปูหรือเปล่า เอออาจจะแค่นั้นนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านขวาสุดดีกว่า โอเค มา เปิดเข้ามาในห้องอย่างแรกนะคะ เราก็เปลี่ยนผ้าม่านละหนึ่งไปเป็นสีเทานะคะ แล้วก็จะมีด้านบนเนี่ยเป็นชุนหลีนะคะ ชุนหลีอย่างนี้เลยนะ จากแคปคอม มีตัวมอดรานะคะดิฟเรียล2เวอร์ชันนะคะ ข้างหลังก็เป็นคิงกิโดราปี 2019 จากGodzilla King of the Monster นะคะ แล้วเราก็ได้มีเป็นตู้กระจกนะ ตู้กระจกขนาดน่าจะใหญ่สุดของอินเด็กนะคะ ซึ่งก็มี 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นนะคะ โอเคมาดูกัน ว่าเราจะเอาอะไรมาใส่บ้าง ชั้นแรกนะคะ เล็กเลือกเป็นตัวที่ทำความสะอาดยากที่สุดนะคะ ก็คือตัวพระแม่มาโดกะนั่นเองนะจ๊ะ ก็เอามาใส่ทั้งหมดเลย ทั้งตัวที่เป็นครบรอบ magazine นั่นนี่ว่าไปตัว action figure Nendoroid นะคะ แล้วก็ตัวจากกูสไมล์นะที่ทำความสะอาดยากมากๆ ก็เลยเอามาใส่ในตู้กระจกดีกว่านะคะ เราจะได้แบบปัดฝุ่นอย่างง่ายดายนานๆทีปัดอะไรอย่างนี้นะคะ ชั้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นชั้นของตอนแรกตั้งใจจะเป็นเก็บพวก Fate Grand Order get ปะแต่ว่ายังไม่มาไง ที่เหลือที่สั่งไปยังไม่มาก็เลยอ่ะทัสึมากิกับโฮมุระมาแทนก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นจำชื่อไม่ได้นะจ๊ะเพราะซื้อมาให้เข้าเซตกับตัวมินาโมโตโนไรนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้อุชิวากามารุนะจ๊ะ เป็น figure ตัวเดียวที่มีตอนนี้นะคะของ <laughs> อุชิวากามารุที่เป็น scale figure ก็เลยจำเป็นต้องซื้อนี้มา ถึงแม้ว่าถ้า pose จะแบบเสียงเอ็นมากๆ แต่เราก็ไม่เป็นไร ก็ได้นางมาละ โอเค ชั้นต่อมานะคะก็จะเป็นตัวชั้นเกี่ยวกับรวมอะไรล่ะ รวมแต่ละที่ที่ไม่มีที่วางนะคะ ทั้งชุนหลี แล้วก็ทั้งตัวจำชื่อไม่ได้อะ Fate Grand Order สักตัวหนึ่งที่เป็น dress version เล็กชอบผมเยอะดีเลยก็เอามานะคะ แล้วก็เป็นข้างหลังเป็นมอริแกนนะคะ ที่ก็สั่งมาจากตัวเว็บญี่ปุ่นเพราะว่าหาซื้อไม่ได้แล้ว แล้วก็เป็นตัว Storm นะ แล้วก็ Storm ตัวนี้อีกที่ยากมาก ไม่มีขายในไทย เลยก็ต้องสั่งมา เอออีกทีนึง แต่ก็ต้องมี Storm ที่หายากมากเลยต้องเอาชีมาให้ได้นะคะ ด้านล่างนะจ๊ะเราก็จะเก็บเป็นกล่องพวกกล่องชุนหลีนะกล่องชุนหลีนั่นนี่นะจ๊ะเพราะว่า เราไม่มีที่เก็บไม่อยากจะไปเก็บในห้องเก็บของกลัวแบบพวกอะไรชีจะแบบเหลวเป๋วเก็บป่ะเอามาวางแบบตกแต่งไปแล้วก็จะเป็นพวก Monster Hunter นะคะตัว คิมิซูซูเนะอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนจิ้งจอกนะคะก็น่ารักดีนะแล้วก็ได้เลือกชีมาวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ที่เป็นตัวเหยี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่เคยเล่นในภาคนี้ไม่เคยเล่นแต่ว่าชอบดีไซน์ของชีแล้วก็ตัวนี้เป็นมังกรในตำนานสักอย่างที่ ชีจะเป็นสีขาวก่อนแป๊บหนึ่งแล้วชีค่อยกลายเป็นสีดำสักอย่างที่ควบคุมลมได้อะมันค่อยเข้าเซตกันนะจ๊ะก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้เลย โอเค ตรงนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ ตู้กระจกทางด้านนี้นะแล้วโต๊ะตรงนี้เนี่ยเล็กก็ตั้งใจจะเอามาไว้เพื่อวางพวกแบบ Statue Storm ที่จะมานะที่จะมาแต่คือเนื่องจากความแข็งแรงของโต๊ะนี่คือเท่ากับ0นะเล็กก็ได้แค่เอาโต๊ะนี้มาแบบใช้สำหรับการรีวิวส่วนฐานค่อยว่ากันตอน Statue มาละกันว่าจะอะไรมาวางนะคะ โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นเตียงอ่ะแล้วก็โต๊ะคอมนั่นนู่นนี่ใหม่แล้วก็เป็นกระจกนะจ๊ะ นี่ก็เป็นที่วางเครื่องสำอางนั่นนี่ของเล็กเองนะจ๊ะก็มีประมาณนี้อ่ะดูด้วยดีกว่า รกมากไม่ได้เก็บเลยอะ แล้วก็เป็นน้ำหอม ข้างหลังก็จะเป็นตัวโคมไฟนะคะแล้วก็แขวนกระเป๋านั่นนี่แบบเก็บไว้เยอะมากมายก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันที่ไดร์ผมรอนผมอะไรว่าไปนี่ก็เป็นของใช้จิพาถะนะคะเราเตอร์ Wi-Fi นั่นนี่แล้วก็เป็นชัก ขำๆเก็บของมั่วๆโอเค มาต่อทางด้านนี้เลยนะคะในส่วนของด้านหลังนี้เขาเรียกว่าเวอร์วังอลังการนะ เพิ่มมาเอามาดูตู้กระจกใหม่เลยดีกว่าที่เพิ่มมานะจ๊ะ โอเค มาเริ่มที่ด้านบนสุดนะด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นเซตของGMK นะคะ Godzilla GMK เลยก็คือจะมีเป็นตัวมอดราซึ่งอีเนี่ยอยู่ในโปสเตอร์ GMK แต่ที่จริงนางอยู่แค่ในภาค Godzilla สักอย่างหนึ่งอะที่สู้กับแบดรา คือสั่งมาเพราะว่า มันใหญ่มากมันดูคุ้มและชีที่จริงชีเปิดไฟที่ตาได้ get มาใส่ฐานตรงตัวแล้วก็เปิดไฟที่ตาได้ชีแบบใหญ่เวอร์อลังแล้วมันเข้าเซตกันก็พอมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นคิงกีรา GMK นะคะเป็นบารากอนนะคะข้างหลังนี่คือเป็นฉากของอีอาซึนะแต่งงานแต่ว่าเอามาใส่นี้แทน มาดูที่ชั้นแรกเลยนะคะก็จะเป็นตัวของเอริชิเกลนะคะแล้วก็เป็นอีสตาและนี่ก็คือ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ชอบมากแต่จำชื่อไม่ได้โอเคคือเป็น Fate Grand Order หมดเลยนะซึ่งเลยก็สั่งตัวของชีเนี่ยมาเป็นตัว scale figure อีก หนึ่งตัวมั้ง ใช่ใช่ใช่ที่มันสวยมากๆ ซึ่งที่จริงควรจะออกแล้วแต่คือยังไม่ออกโอเคไม่เป็นไร ก็ค่อยว่ากันนะคะมาชั้นต่อมาชั้นที่2ซึ่งชอบชั้นนี้มากๆเลยนะคะ ที่จริงเนี่ยขาดอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไซล็อกนะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้แล้ว แล้วก็ขี้เกียจที่จะสั่งจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่ายังไงดีล่ะ รู้สึกไม่คุ้ม รู้สึกแค่นี้ก็ดูครบแล้วอะ get ปะ ก็แบบมี Storm เอมมาฟรอสจีนนะคะ Scarlet Witch Rogue แล้วก็เป็น Phoenix Dark Phoenix นะคะ มันก็รู้สึกว่าครบแล้วเขาก็เลยช่างมันเถอะแค่นี้ก็ได้มั้ง เป็น1:10นะคะของ Iron Studio ซึ่ง ชอบมากๆ อยู่ด้วยกันแล้วคือแบบยังไง มีพลังอะ get ไหมดูแบบ เต็ม ต่อมานะคะเป็นชั้นของบายโยเนซ่านะคะ ซึ่งก็หายากมากกว่าจะได้อีนี่มานะจ๊ะคือมันเก่ามากแล้วแล้วก็แต่ละคนคือนางก็ต่างอัพราคานะคะ แล้วก็น่าเป็นมือสองของคนญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งชิก็ packaging ก็นั่นดูดีมีแบบรอยช้ำฟกช้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ ขาใส่ไม่ติดนิดเดียวแต่ก็โอเคกับราคา แล้วก็มีเนนดรอยบายโยเนต้านะคะ มีสตรองที่เป็น action figure สองตัวนี้ซึ่งตอนแรกไม่ตั้งใจจะซื้อแต่ก็ ซื้อมาแล้ว พอคิดถึงสตรอมมากแล้วก็เป็นสตรอมตัวน้อยสตรอมแบบสตรอมหน้าเฮียอะสตรอมตัวเล็กๆออกมา ให้มันครบเครื่องนะคะ โอเค ชั้นล่างสุดนะคะอุ้ยไม่โฟกัส ชั้นล่างสุดนะคะ ก็เป็นชั้นรวมแบบ ของจิปาถะ ก็มี คิงกุนะคะ จาก Fate Grand Order ของ Mega House ถ้าไซส์มันใหญ่กว่านี้มันจะดีมากเลยสิใช้ไซส์เล็กมากนะคะ ข้างหลังก็เป็นไทโฮนะคะ จากอาซูเรนนะคะ ซื้อมาเพราะนางเป็นฟีนิกซ์กับมีผัด แค่นั้นเลย ซื้อมาเลย แล้วก็นี่เป็นเจ้าหญิงโมโมฮิเมะมั้งจากเกมสักเกมเกมหนึ่ง แล้วก็นี่จ้าตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มา น้องชิรานุย เนนดารอยนั่นเองนะคะ เพิ่งกำลังถ่ายรีวิวไป แต่ก็คือยังถ่าย close up ไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจะตัดต่อลงเลยนะ โอเค ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวตู้กระจกตู้ใหม่ ตรงนี้นะ ที่จริงตู้กระจกดีมากเลยนะ เอาดีๆ แล้วก็นะคะมาถึงชั้นในตำนานนะคะ ชั้นประจำนะคะที่มีมานมนานแล้วนะคะขาวจะเหลืองแล้วนะ โอเค มาเริ่มที่ชั้นแรกมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อีเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย มีแค่เพิ่มอะไรมาคิงกิราตัวนี้ นิดเดียวแค่นั้น แค่ตัวเดียว แล้วนี่เข้ามาเป็นของที่แบบสูงแค่นี้มันใส่ได้แค่เนี้ยก็ได้มีแต่ของที่พวกนี้อยู่ได้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ก็คือจะเป็น การแคปเตอร์ซากุระ clear card นะ clear card นะคะ แล้วก็เป็นชีวานะคะจาก Final Fantasy Online นะคะ แล้วก็เป็น 4 ตัวจากมาโดกะมาจิกะนะคะ ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ตรงนี้นะก็จะเป็น Angel Woman 2 ตัว ปึ้งปึ้งนะคะข้างๆแล้วก็มีตัว Poison Ivy นะคะนี่จะเป็น Storm จาก Demon Slayer นะคะ เป็น Action Figure ซึ่งเก่ามาก ซึ่งชีเนี่ยจะมากับฐานข้างหลัง ไม่มีที่วางฐานก็เลยต้องเอาไว้ตรงนี้ก็เป็นเซต ขำๆประมาณนี้นะคะ ทางด้านขวาก็จะเห็นว่าเป็นพวกแคปคอมเกือบหมดเลย แต่ก็จะมี Fate Grand Order มา 1 ตัวนะ ที่จริงเอาไว้วางกับ ตัว มาม่าที่เป็นมาม่าคัพ get ปะที่เอาไว้วางแบบเพื่อปิดปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยให้แบบสามารถที่เอาออกอะไรอย่างเงี้ยแบบดูมีประโยชน์นิดนึงเดี๋ยวคือไม่ได้เอาไปวางค่ะกลัวละลายนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่ะชุนหลี1 2 3 3 ตัวเลยจ้ะไมชิรานุยนะคะมอริแกนจูริแล้วก็แคมมี่โอเค ทางด้านขวานะคะเอาทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายก็คือเอามาวางเพราะว่าไม่มีที่จะวางที่จริงควรจะเข้าเซตกันแต่ก็คือไม่มีที่จะวางแล้วนะคะโฮมูระที่เอ็นและเบี้ยวและคิดว่าอีกไม่นานคงต้องเก็บเข้ากล่องเพราะคือนางแบบเห็นปะอันนี้คือแบบมัน ไม่อยู่อ่ะเดือยแค่นี้มันไม่อยู่แล้วมันเอ็นมาแล้วอีปลายก็จิ้มพื้นไปละคิดว่าอีกไม่นานต้องได้ลาสิกขานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น นิโคโรบินนะคะ Figuarts Zero ถ้าสวยดีชอบมากแต่ไม่ชอบฐานเดี๋ยวเอาฐานออก ให้เลยแต่ตัวพลังของชีนะคะ แล้วก็เป็น เสาหลักแมลงนะคะ ปังปัง1:1.7สเกลแต่เหมือน1:6มากเพราะว่าที่ตัวใหญ่มากนะ แต่ว่าเล็กตอนในท้องสะอาดแล้วทำนี่หักไปนิดนึงแล้วเอากาวมาต่อเฮียมาก โอเค ขวาล่างนะคะ รวมชะนีผมส้ม <laughs> เป็นอะไรกับผู้หญิงผมส้มไม่รู้ชอบมากใครผมส้มคือชอบหมด แล้วก็เป็นอาซึนะ ดั้งเดิม 2 ตัวที่เคยมี แล้วก็มีมาใหม่ก็คือเป็นเนี่ย เป็นอาซึนะ Wedding Dress นะคะ แล้วก็จะมีอินุเอะโอริฮิเมะนะคะ ที่เป็นตัวแรกที่ลองสั่งจาก Army Army ก็คือ เป็นอะไรที่โอเค ได้ของเร็วกว่าการสั่งจากร้านในไทยนะคะ แต่ว่าราคาของก็แพงกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้สั่งเป็นเราตัวแทนนะนี่อะไรก็ว่าไป แต่คืออยากได้ของเร็วก็คืออ่ะจากการสั่งเองเลยจ้า แล้วก็จะเป็น Storm นะคะ ตัว Pop Up ตัวนี้ อันนี้มาจาก X-Men ภาค 3 ชอบมากนะคะ ชอบภาคนั้นเพราะ Storm ดูแบบเก่งที่สุดในภาคหนังนะนางดูเก่งที่สุดภาคนี้เลย มีทั้งบินขึ้นไป หมุนลงมา แล้วคือชีก็ทำมาน่ารักดีนะคะสำหรับ Pop Up ตรงนี้ ชั้นไม้ด้านข้างนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเก็บของที่แบบค่อนข้างจะสูงนะนู่นนี่หน่อยนะคะ ก็คือจะรวมๆมาไว้สิ่งที่แบบอยากจะโชว์เด่นๆนะคะ ก็คือนี่เลยจ้ะ พระแม่การาเดรียล ตอนแรกไม่กล้าจะวาง แต่ฉันก็มาวางเหมือนเดิม ทั้งสองตัวทั้ง Dark การาเดรียลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นการาเดรียลเวอร์ชันปกติที่นางปัดแสงแบบปัง ปัดใส่เลยระเบิดเลย ข้างหลังก็จะมีเป็นตัวการาเดรียลที่เป็นผมเหมือนเป็นตุ๊กตาเกแบบ action figure แต่ก็มีแบบผ้าจริงนะนี่ก็ว่าไปนะคะ สีหน้ากับสีคอคือไม่เท่ากันเล็กต้องเอาแบบ เล็กต้องเอา makeup มาปัดปัดคอกับหน้าให้มันพอๆแบบไปด้วยกันหน่อยแล้วก็เออช่างมัน ไปไม่รอด แล้วก็นี่จ้าฮาซึนามิกุนะ สวยมาก มีกูตัวแรกนะคะ ชอบมากกับแบบท่า pose ทุกอย่างที่แบบละมุนอุ้งนะ แล้วก็จะมีตัวอีเนี้ย เด็กน้อยนกเนี่ยที่มีมานานแล้วแล้วก็ได้เก็บเข้ากุไปหลายตัวมากเหลือไว้แค่ไม่กี่ตัวแล้วก็เป็นตัว อะไรล่ะ ไม้คทาแฮร์รี่พอตเตอร์จาก Fantastic Beasts อะ ของอีน้องสาวอีนางเอกอะเล็กจำชื่อไม่ได้อะ เล็กชอบชีเลยแบบจัดการมาสักหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ชั้นต่อมานะคะ เป็นชั้นรวมของสีฟ้า <laughs> ตอนแรกก็จะเป็นชั้นของ ฮินาตะนะคะ แต่ว่าก็มีตัวอื่นด้วยในห้องมันเยอะไปก็ต้องไว้ชั้นนี้รวมกันหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮินาตะจาก Empires นะคะ เป็นฉากที่กำลังปกป้องนารูโตะที่ถูกเพนจัดการข้างหลังนะคะ ตัวเองก็ถูกตีแทน ก็เกือบตายนะ ก็เป็น Storm นะคะ Action Figure นะ ข้างหลังก็เป็นฮินาตะจาก Mega House นะคะ เป็นลายแกล DX ซึ่งดีมาก ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นFiguarts Zero นะคะ ของซึนาเดะเล็กชอบท่า pose ที่นางกำลังพุ่งมา get ปะ แล้วก็มีตัวท่าของนางข้างหลังอะไรเงี้ยมาดูแบบดูปังดิท่า pose นี่คือแบบเล็กซื้อเล็กชอบมาก แล้วก็เป็นฮินาตะจากซูเมอานะคะ แน่นอนยืนหนึ่งอยู่แล้วซูเมอาทำอะไรก็เกรก็ปัง ข้างหลังเป็นตัวละครที่เล็กไม่รู้จักเลยแต่เล็กชอบความพัด ความน้ำแข็งคือแบบเล็กมีไม้ชิ้นหนึ่งที่เป็นพัดไฟ get ปะเล็กยังไม่มีตัวที่แบบเป็นพัดน้ำแข็ง ก็เลยซื้อชีมาแล้วคือชีเป็นละครเก่าอะแล้วคือชีทำจากแบบ polystone อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบใส่ล็อกต้องขายากมากเล็กนั่งทำอยู่แบบเกือบชั่วโมงอะทั้งต้องแบบเอาสว่านมาเอาไขควงมาข่วนมาเจาะนั่นนี่เพื่อแบบให้แบบชีลงได้อะยากมากตอนแรกจะถอดใจจะเก็บเข้ากล่องเลยคือแบบอีดอกเสียเงินมาละ ก็สู้จนได้นะ ชั้นต่อมาจ้า เป็นชั้นรวมแบบพวกสัตว์ประหลาดพวกแบบ monster นะคะ ก็เป็นคิงกิโดราที่แบบเป็นของพวกแบบอะไรอะวินเทจหน่อยนะคะ เป็นสีแบบพิเศษอะไรอย่างนี้จากตัวมาดาราเกะเขา แล้วก็จะเป็นชินก็ซิล่าที่เป็น SH Monster Art นะคะอันนี้เป็นเนก้าปลอมอีกทีหนึ่ง เป็นก็ซิล่า GMK มอดรา GMK นะคะมอดราตัว SOS แล้วก็อันนี้ rare มากมอดรา GMK ที่แบบอยู่ในฉากหนังอะกำลังจะแบบออกจากดักแด้ get ปะชอบมาก สั่งมาจากมันดาราเกะเหมือนกัน ถ้าไม่ไปญี่ปุ่นไม่มีโอกาสได้นะ เก่ามากแล้วไอ้ตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นคิงกิโดราที่เป็น The For Real นะคะ หัวใหญ่ไม่ไหวต้องมีฐานตรงกลางค้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นมอดรานะคะ GMK จาก X Plus ซึ่งเลยเอามา combine ใหม่กับตัวดักแด้ที่เป็นของวินเทจตอนแรกเล็กอะคิดว่าแบบ มันน่าจะ มาจากไหนล่ะ มันน่าจะเรืองแสงเพราะมีเวอร์ชันเรืองแสงกับที่ไม่ได้เรืองแสงนะเลยก็เลยแบบสั่งเขาไปแต่ได้เป็นเวอร์ชันธรรมดาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรมันเข้ากับดีไซน์พอดีกันเลย ข้างหลังก็เป็นตัวอามอรา King of Monster นะคะเป็นของเนกานะ ปีกสวยดีเพราะมันจะแสงทะลุกับปีกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวมอราลาวา2ตัว อันนี้มากับอันนี้ ส่วนอันก็คือเป็นแบบ soft บันไดนะคะ เบาๆ อันนี้ก็เป็นหินจาก GMK เป็นหินจากหัวพระพุทธรูปที่ให้พลังชีวิตอีคิงกิโดราชีวิตที่ 3 อีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งก็ต้องซื้อมาเพราะชอบ GMK มากเพราะประกอบฉากก็ต้องมี นะจ๊ะ ส่วนด้านล่างนะ ก็คือเป็นรูปวาดของวันเกิดของปาเตนะคะ ที่ว่าฉันแต่ว่าลงสีหน้าผิดเสือกลงหน้าดำ สัตว์นั่นแหละค่ะก็น่ารักมาก แล้วก็เป็นกล่องของ Storm ไดโอรามาตัว Diamond Select นะคะ ที่อยู่ตรงตู้ขวาสุดตรงนั้นตู้แรก แต่เอามาใส่แบบพวกสายๆอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้แทน มาถึงโต๊ะดำในตำนานนะคะ ก็ ขอเริ่มจากด้านบนก่อน ที่ภูมิใจมากนะ ขอลุกเลย ภูมิใจมาก <laughs> ในการสั่ง Sideshow นะคะ จาก Sideshow โดยตรงครั้งแรกที่ลองสั่งนะคะคือลองสั่งเป็นตัวภาพ art ของ Storm นะคะ เนื่องจากราคานางไม่ได้แรงมากหมายถึงรวมทุกอย่างแล้วมันไม่ได้แรงมาก ก็ลองสั่งมาแล้วก็ไปเข้ากรอบคือปัง คือตัวเนี้ยซื้อภาพ art มาเพราะเป็น Storm 1และชีก็กำลังจะออก Statue Storm ออกมาที่ซึ่งสั่งไปแล้วเหมือนกัน จะได้มาแบบมันต้องเต็มอะ get ไหมมันต้องมีทั้งรูปและมี statue ชีก็จะสัก แล้วคือแบบภาพ art คือสวยมากการลงสีคือแบบ ปังถึงเป็นภาพปริ้นคือแบบ แล้วถ้า pose นี่ดีแต่เสือกไม่ทำท่า pose เนี่ยใน statue เสือกไม่ทำคือภาพ pose นั้นแน่นดีมากอะ ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมาเจอกับสี่สาวที่ไม่มีที่ไว้ <laughs> ก็เป็นอารีข้างหลังนะคะ จากเกม LL เป็นมิสซูรินะคะ จากดาบพิฆาตอสูรซึ่งดีมากๆของ Magic Cube ตัวนี้ก็คือปลื้มคือต้องมีให้ได้นะคะสำหรับความรักเลย แล้วก็เป็นตัวในตำนานของเล็กเองเพราะมันเก่ามาก โคนันนะคะซึ่งแต่สมัยเรียนมหาลัยตั้งแต่ปี 3นะคะ ก็ยังอยู่ชีก็ยังสวยอยู่ไม่มีอะไรแตกหักไม่มีอะไรเบี้ยวนะยังสวยอยู่ แล้วก็เป็นแองเจิลบูมอน นะจ๊ะกับฮิคาริน้อยตรงนี้ ต่อมานะคะเป็นสองสาวใหญ่ นะสเกล1:4นะคะโรกแล้วก็ฟีนิกซ์นะคะ จาก Sideshow เลยก็คือซื้อมารอเป็นเพื่อนกับสตรอม เพราะสตรอมไม่ออกมาสตรอมถ้ามาคนเดียวจะเหงาชีต้องมีทีมนะชีต้องมีโรกจาก Sideshow ซึ่งชอบมากนะคล้ายแองเจลิน่าโจเล่มาก ดูสิ แล้วก็detail ของการที่ชีแบบใช้แรงเหวี่ยงตัวอาวุธของ Dangerous Room ขึ้นมาเนี่ย คือแบบมันดีมากแบบได้ mood ได้อารมณ์ก็คือชีลอยอยู่ อะไรลอยอยู่คือเล็กชอบหมด อ่ะ ก็เลยจัดโรกมาหนึ่งตัว แล้วก็ฟีนิกซ์ตัวนี้ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อนะ ว่าจะรอตัวที่ดีกว่า แต่ตัวที่ดีกว่าออกมาก็คือไม่ได้สวยเท่าไหร่ แล้วก็แพงเวอร์ แล้วนี่คือราคากำลังพอดี และคือชีมีพร้อมส่งชีเก่ามากแล้ว ก็เลยเอามาแล้วคือประทับใจตรงช่วงไฟมาก ชอบไฟสุดๆ ชอบไฟแบบไม่ไหวนะ แต่เกลียดอีนี่มาก อยากให้ชีแบบ ทำความร้อนอะ get ปะแบบเหมือนเหล็กที่ถูกความร้อนแล้วมันแดงอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วละลายอะไรหน่อยคือแบบให้มันดูอย่างนั้นอันนี้คือเหมือนแบบอ่ะถ่านก็คือถ่านไฟก็คือไฟ แต่คือมันเก่าคืออย่าหวังอะไรแค่นั้นแหละมันเก่าแล้วอะ แต่คือหน้าดีผมปังทุกอย่างดียกเว้นอีแค่นี้ ก็คือประมาณนี้ คิดว่ายอมซื้อมาก็คงต้องซื้อฐานแบบเนี้ยมาวางทีละตัวไม่สามารถวางอีโต๊ะนั้นได้นะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ room tour ห้องทั้งหลายนะคะ ในวันนี้ปี 2021 เนี่ยเป็นอะไรที่เล็กซื้อของเยอะมาก ซื้อของไร้สาระเยอะมากนะคะ ทั้งตู้นั่นนี่แบบเพื่อเก็บลูกสาวแบบเน้นลูกสาวเวอร์ๆนะ แต่ของอะ delay เยอะๆเลยนะ คือที่จริงที่สั่งพวกนี้ไปคือเป็นของพวก specialist ที่แบบไม่ใช่ pre-order อะเป็นของพวกที่แบบ อยากได้ของเก่าที่พร้อมส่งเก็บมามันก็เลยแบบของมามามาแต่คือของที่ pre-order ไป delay เยอะมากๆเลยก็เลยแบบ ยังมีอะไรที่ไม่เต็มเท่าไหร่นี่คือไม่เต็มนะ จะเต็มกว่านี้อีก สิ้นปีนี้คิดว่าเต็มมากนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะได้ทำคลิปรีวิวลูกสาวนั้นนี่นะคะ ตัวใหม่ๆ ตัวนี้ที่มานะคะ ลงช่องตามปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย